มันแสนอยู่แล้ว
บ้าบอ
โอ้แพ้เฮอจอยแย่เป็นสิ
เอาเอาชูดีกว่าไหม
อื้อหือสี่ใบ
เหมือนกันแทบบ้า
ใช่แล้ว เพื่อนไม่ครบละ
อ๋อ นี่จากนาที
เพื่อนไม่ครบมันเหรอ
ไฟเตอร์
มา
เออ
ต่อเลยปุ้ม
อ้าวนี่ไอ้นั่นไม่ไม่อยู่ที่ลีเหรอไอ้
เมื่อกี้ไม่ออกอะไรวะ
เจนเจนอะไร
กระดาษ
ว้าเริ่มมาแล้ว
ไอ้เคสอะ
จุดหนึ่งแกไม่รอดแน่ทิ้ง
ไม่นะ
ไลโดโชคัง
ของพี่ไม่เหรอไอ้อันนั้นอะ
ดูเทคใช่ไหม
ด้านหลังที่เป็นพี่คารีป่ะ
อืม
อ่านสดเลย
อ่ะสดเลยอ่ะสดเลย โอเค ง่ายมาก ติดเพื่อน
โอเคถ้าเดินจั่วทิ้งมือไลท์อ่า เอาตัวเริ่มจั่วก่อนโซชั้นหนึ่ง
ในเด็ก
เพื่อปิดใบ อ่ะตีเลย
ไม่ป้องกัน
เทคติก
โอเวอร์
โอ้โห มันได้ดีจังเลย มาหาละ
แซนต่อ What the hell
เอ้า เราจะแข่งยังเราที่จะแข่งยังยังไงเนี่ยไม่ไม่มีเจนนะ
อืมทิก
เอาที่รีแล้วก็หายคืออะไรวะเนี่ย
อืม
ไล
แล้วไงต่อ
มาโดนไลทับ
อ่ะ
ลาก
โอ้ยโดนเฮ แค่นั้นเหรอ
เออ
แค่นี้ก็เก่งแล้วนะจริง
ตอบโบดีกว่า
ไอ้
ตี
ทิกเกอร์ไง
เฮ้ย
ไหนอะ
ไหนอะ
เข้ามา
มือ เฮ้ย
ดอพลัง
โอ้
มา
ผ่านแล้วผ่านแล้วเก่งเกินเก่งเกิน
เข้าเทิร์นจั่ว
มีเคสอะนะ
อืมทิ้งเฮกติกเลย
ได้เลย
ไลท์
ในนี้อะนะ
เป็นสปาร์ตันคิดก่อน
เอ้ยร้านร้านร้านมียืมให้ลงไหมครับ
เกลียดจังเลยตีข้างเออ
เอ้ยแต่ผมไม่
ขอชีวิตรอดก่อนตีข้าง
เฮ้ยกี่ข้างเลยเหรอ
ใช่
ไม่ให้ครับรัก
ผมจะมีตรงนี้ไหมนี่
มาแล้ว
แซนดอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รักผมมาตอนเนี้ย
เรื่องไรเฟสสกิลนี้บอกว่า
ถ้ามีเพื่อนเรา
อ่าช่องแวร์ถ้ามีเพื่อนใบอื่นอยู่
อ่ะ
พี่ไปจนหา
แม่งทิ้งมือไลท์ไลโด
เก่งจังวะ
ชิ ไม่มีแดมอืม
หนึ่งยืมหน่อย
ยืมในนี้ใช้ได้อยู่
เดี๋ยวค่อยไปทวงเอา
แค่นี้เลยเหรอสิบสาม
สามเหรอ
ใช่แล้ว
กูงงเลย
สองได
ผ่าน
แตนโอ้
เฮ้ยพี่
ไม่ถึงอะดิใบละสี่ร้อย
ทิ้งรออีกแล้ว ไลท์
ไม่ขั้นแรกคือจะได้ไหม
สามร้อยใบไม่ฟอยใช่ปะ
คิดเทคเกตสองก่อน
ขายไปเท่าไหร่อ่ะ
โอเค
โอเค เกตสองเอานี้เข้าโซจั่วชาร์จ
ได้จ้ะ
ชาร์จแท็กติก คอเบนวอตลงมาชาร์จหนึ่ง
ใช่
ทุกครั้งแห่งการชาร์จบอกห้าพัน
ไม่ฟอยแปดสิบฟอยร้อยห้า
ลงมาโหมีใบเดียวอะเศร้าจัง ลง ลง ลงมาชาร์จสอง
ถ้าลงดีแล้วพี่
ถึงโซชาร์จแล้วบวกอีกหมื่น
พี่จะเอาดีอ่ะ ไม่รู้
ไม่มีแดมตก
แต่ได้รู้ซึมอยู่เลย
เก้า
เปล่าแล้วแล้วพี่ได้มาพี่จะเอากลับ
ไลท์สอง
เบิ้งดูสิ
เดี๋ยวจะเอา
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีติ๊กเกอร์เลย
บวกอีกหมื่น
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้แข่งคาเฟ่ไม่ได้
มาแฮกติก
ถ้าได้จะเอากลับเลย
ชาร์จสี่
ไม่เอาสไม่เอาสลีก็ได้
สอง สามสี่
เฮ้ยแต่ติ๊กเกอร์ปะ
เอาไอ้
นี่ไงใบหนึ่ง
เคสกับไอ้เนี่ย
บวกไปอีกสองหมื่น
บวกสองหมื่นเฮ้ยสามใบเอง
ไหนดูหน่อย
เฮล
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าแล้ว มาแค่นี้แหละพอแล้วอย่าโลภเลย
อะไรเนี่ย
สิบสามแมนกะ
นี่ของใครอ่ะ
อืม
นี่ของใครอ่ะ
แค่ห้าพัน
ไม่ใช่
ห้าหกหมื่นสามแมนกะ
เคสอะไร
ที่โซชาร์จ
ที่เลย
ที่โซชาร์จอ่าโซสิบเข้าโซไงเดี๋ยว
อ๋อ
อ่าแวนวิ่งคาร์บาสหนึ่งห้าโซจั่วสิบโซบวกหมื่นบวกคิแล้วก็สิบห้าโซสูบสูบแล้วใช่ไหม
เป็นอะไรใส่ยังไงเนี่ย
เสร็จแล้ว
มา
ไม่ได้ พี่จะไปใส่อะไรอีก
โดดโซสองใบ อืม
ก็แกะมันไม่อยากให้มันออกจากกล่องเวลาให้มันอยู่มันอยู่ด้วยกัน
ไม่มีกันไกลเนี่ย
บอกหลายรอบแล้วเอาคืนมาเลย
แย่แล้ว พอไว้ก่อน อืมเบนวอลลงมาชาร์จหนึ่ง
ของอย่าไปแยกออกจากกล่องไม่งั้นเดี๋ยวหาไม่
โอ้ยเมียเดี๋ยวละบวกห้าพันมาแวนจะเป็นยี่สิบสามสองคิด
ไม่ป้องกัน
รอทิกเกอร์
รอทิกเกอร์
อ่ายี่สิบสามพอๆกันนะ ให้เบนวอลแล้วกันจน
มีมาสามสามใช่ไหม
อืม
คีบลังนี่
ไปเลยยี่สิบสาม
เดี๋ยวใครแข่งแวนยื่นเขียนชื่อโรงเรียนก่อนนะ
สามแปด
สามสาม
มีกี่คนแล้ว
โอ้ยโมตี้
มาแล้ว
จะเริ่มแข่งกี่โมงนะขออีกที
อย่าแล้วโมตี้หาย
เออ
ไม่ไม่น่าเกินทุ่มสิบอะค่ะ
เอาสู้ได้
แล้วของซองใหม่มาหรือยัง
มาแล้ว
การเดินทางมา
ตรงไปกำลังเดินทางมา
ต้องคอมีแน่เลยเอาวางไว้ก่อนเลย
อ๋อ
เอางี้คือเอกพวกเอกได้ลงใช่ไหมเนี่ย
เกินไป
ทำอะไรได้ไม่รู้
ไม่งั้นต้องเลทเยอะอะ
เออ
เดี๋ยวกลัวคนกลับบ้านไม่ทันเลอะ
อืม
ใช่ใช่
เอาง่ายๆรอบชิงอะจบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวขึ้นไปนั่งแข่งเลย
อืมโซ หนึ่งบาทจั่ว เอ้ย ขอสามใบไหม
อืม นี่ด้วย
ไก่ติมนะหนึ่ง
โอเค
ทำอะไรได้
ถ้ามีเพื่อนสามใบจั่วหนึ่ง
อืม
ก็เดี๋ยวแข่งได้
ไม่จบการต่อสู้เปล่าวะ
ขายพีอาร์ให้เลย
อ่านสดๆเงี้ย
อะเมื่อจบการสู้โซบาสยกเพื่อนหนึ่งใบ ถ้ามีสามใบ
โอเค
อันนี้บวกสองพันเมื่อตีบวกสองพันตามเพื่อน
แล้วจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเพื่อนนะ
มันมีแจกสถานะบอกอยู่
ข้าวพานี่นานไหมพี่
ตอนนี้มีเพื่อนแค่สองตัวนะ เพื่อนเพื่อนไอ้พวกนี้ไม่ใช่เพื่อน
MRT เหรอ
อ๋อคือต้องอยู่แถวเดียวกัน
ก็เหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ย
ก็น่าจะทัน
แล้วมึงกดจั่วไปได้ว่ามึงขอเพื่อนสามใช่ปะ
รอบแรก
อ่าบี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 แอนติดบ้านนี่ติดบ้าน
คล้ายๆเหมือนฮาร์โมนีเลยนะ
ตอนนี้มีเพื่อนหมดแล้วใช่เนี่ยติดแล้วเพื่อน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 
ก็คือไงมันขอ
อ๋อเพื่อนก็คือเกิดเฉพาะตอนอยู่แถวเดียวกันใช่ไหม
ใช่
แล้วคือต้องมีเทคเพื่อนด้วย
ไม่ไม่รถเมล์รถเมล์
มันต้องมีตัวหนึ่งที่มันแจกเทคเพื่อนให้
อ๋
อ๋อ
คือตัวนี้
อ
รถเมล์ตรงไหนนะ
โดโซแล้วทำไมก็ติดใช่ไหม
เออถ้ามึงอะไรลงอะไรได้พลังแวนอะไรมันก็ติด
อ่า
อ่าติด
ติดละมาจั่ว
เฮ้ยมันจั่วเยอะจังวะจั่วเยอะกว่าเด็กเมื่อกี้อีก
ไกลไกล ไกลไกลกว่าเดิมนะ
ไม่เยอะเลย
อันนั้นยังพอแบบ
เยอะนะเขาลองจั่ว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 
ยังพอแบบเฉยๆได้ทุ่มสิบห้าได้
ติดละ แต่มันไม่มีตัวฝ่ายห้าพันนะ
เอาไม่ถึงว่า
แค่นี้ก็แรงแล้วนะ
แต่แวนลุกได้นะ
แวนเท่าไหร่
มันเป็นยี่สิบสามลุกเลยสามหนึ่ง
ได้เปล่าไม่รู้
เอาบูทเลยปล่อยเลย
ถ้ามาก็บอกเลยว่า
ขี้ ดอที่ก็
ทุ่มครึ่ง
ไม่เป็นไรชอบได้ก็พลังใคร
ไม่มีทางถึงอ่ะ
ก็ตอนบ่ายรอบแรก
วางให้แวนเลยเพราะแวนลุกได้แล้ว
อ่า
ขี้หน่อย ไม่มี
รอบสองน่าจะทัน
โอ้พีจีกี่บาทแล้วเนี่ย
ไม่อาจ อาจไม่ทันด้วยซ้ำ
เทคแวนเมื่อจบการต่อสู้ ถ้ามีเพื่อนห้าใบหนึ่งคาตบาส
ก่อนจะซองใหม่มาทันพวกเรา
อ่ายังไงต่อ
สแกนมือหนึ่งใบ
ท่าพระ รถเมล์เหรอท่าพระ
แล้วยังไงต่อ
ตอนนี้อยู่ท่าพระแต่มานั่งรถเมล์สองแปดปะต้อง
ลุก ลบหนึ่งได้
ไม่มีติดลบนะ
อ่ามาไปห้าพัน
นั่งรถเมล์สายอะไร
อ่าลบได้
ถ้าไม่เล่น
สามหมื่นแปด
ใครแข่งกับญี่ปุ่นเขียนชื่อลงทะเบียนนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาเบอร์ด้วยอะ
อันนี้เป็น
สามหนึ่งป่ะ
สามหมื่นหนึ่งคนนี้เป็น
เบอร์ไม่เอาเขียนชื่อลงทะเบียนก่อน
ยี่สิบ บูสามสามสามห้ามันนับแวนปะ
โบยโบยหมื่นหนึ่ง
โอเคบอกหมื่นหนึ่ง
โอเคเขียนเบอร์
เป็นสี่ห้า
พี่โอมพี่มีนเขียนชื่อลงทะเบียนยังนะ
เอ้ย สี่สามปะอ่าหมื่นสองหมื่นเออสี่สาม
นะแวนเข้าเลย
สองสองแปด
ขี้หน่อย โอ้โห
แบงค์เปลี่ยนมาเป็นสองปีสองแปดมีปะ
จะแรง
พี่อาร์มา
สามหนึ่ง
อ่าสามหนึ่งดีกว่าแรงอะแปดสามสามยังไงต่อโซบัส
ไป
ยกหนึ่ง
แค่นี้เหรอ
เออใครนะ
ไม่ได้
สามสาม
จะบวกหมื่นตัวเองเนาะหิวหิวได้มานะ
ไปละ
ชัวร์เพอไม่ใช่
อ๋อ EPL เริ่มคือสามโมง
สี่สามนี่หว่า
EPL เริ่มเกือบสามโมง เรียนเยอะมากปกติ GL ที่แข่งกี่โมงอะแบงค์
บ่ายสองบ่ายสองครึ่ง
วันนี้ว่าเริ่มสองโมงสี่ห้าเลย
มาลงมาโซชาร์จหนึ่ง
มาสายอ่ะ
พวกไหน
สองไม่ยาก
เห็นโซชาร์จบวกคนละห้าพัน
อ๋อแกงนั้นปะเออถ้าแกงรู้แล้วไม่ต้องมาก็ได้หรอก
อะไร เอาไอ้นี่มาหน่อย
มาลงกันไก่
อะไรอ่ะ
ลงมาโซสิบสามแถวหน้าปัดห้าพัน
ก็ต้องไปเอาจากแม็กอะ
ก็นี่ ก็นี่รับเนี่ย
ไอเค้กอะพี่อะ
โอเคกูว่ามันดี
โอเค
โปรเทคคนนี้ เอามือหนึ่งใบยัดโซ แถวหน้าบวกห้าพันถ้าโซสิบไปขึ้นไปแถวหน้าบวกหมื่น
แล้วนี่เราแม็กทำไงอะ
โอ้โห
โอ้โห
ตัวนับไอ
ไม่มันต้องมีอันนี้ด้วยนะ
จำแถวตีบ้าง
กูดูเขาเล่นการ์ดกันอยู่
หยวนหยวนแล้วก็
ไม่ไม่
อ่า
ไอ
ใช้โลกสิบใบมานับ
กำลังจะกลับแล้วเนี่ย
ไอแม็กไออะไรวะ
ตายห่า
ไปค่ะ
ไม่ได้
ไอ
สามแปด
ไอหนึ่งถึงสิบอ่ะพี่มีนะแต่ไม่งอยู่หลัง
ไม่แต่จริง
เออเดี๋ยวจะรีบ
ร้านอ่ะ
ๆจริง
กลับแล้ว
ๆ อ่ะ มันนับได้หมดถ้าต้องมีไอ้นี่อยู่ดีอะ
แล้วมึงเข้าบ้านอ่ะ
พี่ลิตัวนัตตี้อ่ะผมไม่งอยู่หลังร้านอะ
ทำสถิติก่อน สิบ สิบแปดยี่สิบ
ไม่
เออเออเออ
สามสามสิบสามสามสิบแปด
ไม่ อันเนี้ย
ฮิวทิกเกอร์
อันนั้นนะไม่มี
คีย์พลัง
โอ้ย ได้ของมาเบรก
ว่าต้องเปิดแผลไม่ได้ด้วยแล้วแหละ
สองหนึ่งสองหกสามหก
รู้อยู่แล้วก็จำหน้าได้อยู่แล้ว
สี่สิบหก
เจ็ดคนหนึ่งก่อน
แล้วอันนั้นอ่ะ
สี่สิบหกเลยเหรอ
พี่มีเขียนสมัครยัง
เสร็จแล้ว
ถ้าจะเพิ่มมาแรงกว่านี้อีก
เออโอนเงินไปด้วยโอน
จ่ายแล้วเอาเข้าได้
สี่หมื่น
เงินไปด้วย
อ๋อใช่ใช่ลืมลืม
สาม สี่หมื่นแปด
อันเนี้ยหรือตัวตัวเลขอ่ะ
อัน
แหวนโจมตีคาร์บานหนึ่ง
พี่หลีมาอันนี้นะ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อันนี้มีอันนี้ของมีปะ
มาบวกมือบวกคลิก
ไม่ใช่
อ่า
เขาต้องรูปหน่อย
ไม่บวก
เดี๋ยวนี้ของใครนะ
คลิก
เออโอนเงินมา
ของพี่ลิคนเดียวอ่ะ
สู่เข้าโซ
ของพี่สิของเตี๋ยวนี่
ครับครับใจร้านเดียวของผมคนเดียวบอกก่อน
ของดีป่ะอันนี้ นี่ของดีป่ะ
เจ็บ
ขอคิดกันนะ
ดีดีนี่ของดีป่ะ
เอาเอาอะไรลงเอาพี่เจมส์
ไม่รู้พี่ตอบพี่ดีละ
เลือกคอโซ
ของคนอื่นเขา
ลาก่อน
อืม รีบไหมคิดก่อนเมื่อกี่ใบอะ
สองสี่หกแปดใบ
แบงค์อะไรลง
อ่า อีกไม่เกินสิบนาทีอ่ะรอตัวแข่งจบ
เฮ้ย ทำมาที่ตาเลียมาไม่เล่นได้ไงวะ
อีกสิบห้านาทีอ่ะ
กดเลยแล้วกัน
ยังไม่แข่ง
จบยังอ่ะ
ก็เลยไม่ได้เลยไม่ได้ทำ
เอาอะไรลงกับแบงค์
กูบอกกัน
สองสี่
อ่า ถ้าให้บอกก็คือไม่ได้แช่งนะ อีกไม่นานเพราะว่าดูจากมือแล้ว
อะ ลงมาบวกคนละหมื่น
สองฝั่งอ่ะ ถ้าติดเทอร์นี้ไม่จบก็เทอร์หน้าจบเลยอ่ะ
อะกดนี้ก่อนโซสิบสามบ้านหนึ่งเอ้ยโซเจ็ดก่อนทิ้งมือหนึ่งไปหยิบโซขึ้นมือได้ชื่อเยอะอะขึ้นมือแล้วชาร์จขึ้นหนึ่งใบ
พี่บอลสมัครยัง
โซสิบสามแถวหน้าปัดห้าพัน
จับไป
ปัด
ยังไม่ได้เปิด
เอ้ยเวนบวกห้าพัน
ก็เดี๋ยวตัวแข่งจบวันนี้ไม่ได้เริ่มทุ่มครึ่งนะ
บวกแล้วบวกแล้ว
อ๋อบวกให้แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่า แล้วก็
แข่ง
คนนี้มา
อะไรวันนี้ไม่ได้เริ่มทุ่มครึ่ง
เลือกการ์ดจากโซสิบไปก็ได้จากคอที่เป็นนอร์มอนบวกห้าพันตามนั้น
แข่งทุ่มครึ่งเหรอ
ไหวไหมพี่บอสพักผ่อนเลยพี่
ไม่ได้เริ่มทุ่มครึ่งนี้ฟังบอกแข่งทุ่มครึ่งอะไรกันเนี่ย
ยี่สิบสาม
เห็นนั่งเล่นแล้วสงสารเลย
ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
ชื่อเต็ม
ที่ที่ที่กล้าเล่นของที่อยากเล่นของเดียวเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตกูก็ต้องเล่น
สิบเก้า
เราต้องเตะออฟฟิศ
อ๋อคนไทยมา
ใช่
มีบังคับแน่นอน
เดี๋ยวเปิดหน้าให้ผมไอ้ไอ้เด็กเนี้ยกูว่ากูไม่ถนัด
กูวันนี้กูจะได้เห็นไหม
ไม่ดิถ้าถ้าถ้ากูรู้จักอะไรการ์ดอะไรมากกว่านี้ของ
สิบห้า
น่าจะ
โอเค
เก่งกว่านี้
พี่ริวพี่ริวพี่ริวจ่ายค่าสมัครกับป้ายังนะ
บวกห้าพันตอนที่เก็บนะ
จ่ายก่อนได้ไหม
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบ
ใครเขียน ป้า
โอ้สี่หมื่น
ป้ายอะไร
อะไรนะ
ไอ้ป้าคือ
คนนั้นนะเทคอะเทคมันบอกว่า
จบแล้วจบแล้ว
ไอ เอาเกตเอาลายๆออกอ่ะออกไปอ่ะแล้วก็เปิดเกตเกตเกตสามก็ได้นะ
ต้องการ
การเฉยๆ
โอเคแวนนาสิบสามยี่สิบสามสี่หมื่นสามสอง
พี่โอมสมัครยัง
นี่ปล่อยเราจะใครบ้างนะปัดหมื่นหน้า
ไม่สำคัญเลย
อ่าบวกหมื่นจากตัวเอง
เป็นยี่สิบสาม
ถ้าเปิดไม่เจอกูลงเปิดไม่เจอ
ลงพันหนึ่งไปเลยตอนได้ก็ได้หมื่นหนึ่งเลย
แล้ววันนี้โดดมาห้าพัน
สองรอบป่ะ
สองรอบ
โอเค
จบแล้ว
เป็นสี่สาม
พอรอบ
โอนไปแล้วนี่โอนไปแล้วนะลิซ่าขึ้นยัง
ไปได้เลย แต่ไม่เกิน15นาทีนะ เดี๋ยวเริ่มแข่งแล้ว
อ๋อต้องใช้ในดอก
ฮะ
ต้องใช้ในดอก
ไม่ใช้
สี่แปด
ไม่ต้องเลย
ได้เดียว
กี่คนแล้วเจม
ได้เดียว
ใช่
สิบผมผมลงไม่สิบอะ
ไม่
ทำไมใช้ไม่ได้วะ
ไม่ออก
พี่เบียร์โอนค่าสมัครยัง
เอาใหญ่วิ่งก่อนเลย
พี่เบียร์พี่เบียร์โอนค่าสมัครยังนะ
สี่สิบสี่ห้าสิบห้า
พี่เบียร์
โอเค
พี่เบียร์โอนค่าสมัครยัง
เคสเคสไม่ต้องแต่พี่ชายนี้
อ่ะถั่ว
อันนี้
อันนี้แค่ยี่สิบห้า
เอาอยู่ดีใช้ไม่ได้เหรอวะ
พี่เบียร์โอนค่าสมัครยัง
ยัง
โอเคให้โอนก่อน
โอเคจบแล้ว
ได้อีกแล้วเหรอ
แม่โอนเองนะ
โดนโอ้
พี่พี่พี่
เออ
ไม่มีอะไร
พี่เอาไป
อ่ะลง
ไปกราบ
ทำอะไรได้
ดูครับ
เอากลับไปเหรอเจอกันเจอกันอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าไม่มา
คนที่หนึ่ง
ขึ้นมือก้าวขึ้นมือที่มือไป
แม่โอนแล้วนะ
อ่ะ
ใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
ยูนิตี้
ว่ามันต้องเปลี่ยนกับไอ้นั่นวะเบอร์โทรกับไอ้นั่นเหรอ
คัตเตอร์บาร์ล่างหนึ่งคนจนหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
ลุกได้ไหม
ลุกได้แล้ว แล้วก็คนนี้
พี่โอนพี่เขียนชื่อเองนะ
เอ้ยต้องไม่บาร์มันลุกไม่ได้
ผมเบอร์สี่อ่ะ
พี่เบียร์เขียนชื่อยัง
ยังยังโอนไม่ได้เนี่ย
อ๋อพี่โอนไม่ได้ไม่ได้
ทำไมโอนไม่ได้วะ
นี่มีจีไหม
มันต้องเปลี่ยนเลยเหรอวะไอ้ที่เบอร์โทรต้องตรงกับไอ้นั่นอ่ะ
เอ๊ะหรือจี้
จีจี
ตัว
ที่ใครเป็นเหมือนพี่วะ
ใช่ใช่
เออ
อืม
อันนี้ก็ได้นี่
ไม่ใช้ไม่เจมใช้
ฮะ
เจมส์
ไม่เพราะว่ามันมีมันมีไอ้นั่นอ่ะไอ้อะไรวะ
สองหนึ่ง
เออมันมีของอะไรวะ
นะตอนนั้นยังไงมันสามพันไม่ใช่เหรอ
เขียนชื่อยัง
มันมีของ
เออว่ะ
อะไรวะ
สิบหก
หก
มันมีของธนาคารกสิกรบอกว่าต้องเปลี่ยนเบอร์ให้ตรงกับไอ้นั่น
ไม่ปรับพลัง
อ๋อ เปลี่ยนเบอร์ให้ตรง
อันนี้เท่าไหร่สิบ
สิบเอง
อันเนี้ย
ใช่
แรงใช่ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องบอกว่าเจ้าของเบอร์ต้องตรงกับเจ้าของบัญชี
นี่เป็นสิบแปดยี่แปด
อ๋อพี่ไม่ตรงกันไง
อ้าว
ไม่พี่ พี่ต้องรีบไปทำเลย
อ๋อบวกหมื่นเพราะมีเต็มบอร์ดเหรอ
บัญชีโดนระงับนะครับพี่บิน
อ๋อพี่กรุงไทยยังไม่ทำเลยอะดิ
อ่ะพีจี
ต้องทำพี่พี่เพราะเพราะเพราะว่าเขาเริ่มตั้งแต่ต้นต้นเดือนนี้แล้ว
ต้องทำนะ เขาจะไม่ใช้บัญชีนะ
อืม
เขาจะไม่เขาจะไม่ให้ใช้บัญชีแล้ว
อือหือ
เนี่ยที่ร้านต้องไปยืนยันอยู่เลยนะ
หรอ
ใช่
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 ไม่งั้นโดนบัญชีปิดนะ
เช็ค
เพราะว่าเพราะว่าผมโดนผมโดนไปผมรีบทำเลย
เดี๋ยวเขาจะระงับแล้ว
บวกห้าพัน
เอ้า
ผมโดนไปรอบหนึ่งชื่อไอ้บัญชีเบอร์โทรไม่ตรงไม่ไม่ตรง
สิบแปดเดียว
เดี๋ยวเขาจะระงับแล้วเบอร์
เดี๋ยวเขาจะมารับมาได้พี่สิบห้าวัน
ความลับสวรรค์โนริเกอร์
ห้าวันนะพี่
โอเวอร์สวน
งานไวพี่ให้ไว
ฮิว
พี่ลี
โอ้ยหิวอีกแล้ว
จดจดจดไว้เลย
ไม่น่าตายพลังข้างนี้
สิบเก้า
อย่ากลับมาลองใหม่ก่อน
สามใบ
ตอนนี้ยังพอใช้ได้
มีไป
สามใบ
เดี๋ยวว่าจะไปละ
สิบอ๋อเมื่อกี้ได้สิ
รีบขอหน่อย
เช็คข้าง
ข้างไหน
ข้างนี้สองหมื่น
จำไม่ได้แล้ว
เพราะว่าของไอของไอกสิกรมันบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ยี่แปดไปเลย
ก็
อะ
เบนวอต
เปิด
จั่วเพอน้อยเอาเพอเก็บไปตั้งสองใบโอ้เอ้ยแต่ก็ได้อยู่ ลง ฮะแถวหน้าบวกห้าพันสองสิบสามไป
แกนอีกทีนึง
เฮ้ย มาอีกแล้ว
แบงค์
แย่ละ
ก็รีมันกลับกองมันต้องขึ้นบ้างอยู่วะ
วันนี้วันที่เก้า
เก้านะเก้าบาทนะ
ยาก
ตอนนี้
เฮ้ยเสบเสบได้
ก็หวัง
แย่อะ
แป๊บนึงนะขอดู
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
ดีดี
ไอ้ใบไปแถวหน้าบวกอีกห้าพัน
จะอ่านจะอ่าน
แถวหน้าบวกหมื่น
เล่นหนึ่งใบห้าพันเมตาเร็ว อันไหนอะ เออาทิตเลียแปดออเดอร์
เอามาเบาก่อนยี่สิบ
หนึ่งใบห้าพันคือกูรักเลยอะ
เซฟเซฟ
เท่าไหร่นะ
เนี่ย
ยี่สิบ
ที่แรกก็นึกว่าส่งหนึ่งใบห้าพันเนี่ยสองใบบวกที
แปด
แวนตีแควคาตบาส
ดีแปด
เดี๋ยวมึงเจอสามใบบุกนะไอ้สัตว์
จัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวออกออกมาเถอะไอ้
บวกหมื่นบวกคริ
เรื่องใหม่อะ
ไม่พี่
โดโซ
พี่มีนเดี๋ยวไว้หมุนอย่างนี้เลยมี
สองใบ
อืมตัวเยอะแยะเลย
สิทธิ์ออกออเดอร์ใหม่
ไม่เดี๋ยวว่าอย่างนี้เลย
จิ้มจิ้มจิ้ม
เอาให้เข้ารอบก่อนชนะ
มาโดดไอ้พวกนี้แหละ
มีมีเรื่องภายในสิบห้าวัน
ต้อง
ลงมาโซนสามใบแถวหน้าปัดห้าพัน
ถ้าให้เดาอ่ะ ไม่พี่มีนถ้าให้เดาอ่ะซูโอชนะสามศูนย์
ของไอ้กรุงไทยมัน
และไอ้สามคนนั้นอ่ะชนะหนึ่ง
ห้าพันห้าพัน
ไหนนะ
สองแล้วก็สุ่มเข้าไปคนหนึ่งแล้วก็สุ่มลง
แวนห้าพันแล้วก็กดอีก
เนี่ย
ก็คือซูซูเนะ
พี่เบียร์เขียนชื่อด้วย
เจอสองตัวนะก็กดอีก
ซูซูเนะก็ตอนตอนตอนนี้ถ้า rate จริงๆก็เป็นหนึ่งชนะหนึ่งแพ้สองนะ
หมื่นบวกหมื่น หมื่น
มาเลย
แล้วก็ลงมาจากบาโลบวกอีกคนละหมื่น
เมก็เป็นเมกุมิต้องแพ้นะเฮ้ยต้องแพ้ไอ้จ่า
ปล่อยเลยนะสองคีนะ
แพ้อยู่แล้ว พี่จะให้สกัดชนะเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
เยอะจังวะ
เฮียมึงบ้าหรือเปล่า
อย่าเออ
ไอ้จ่ากูไม่ชนะเลย
โอ้เฮีย
เล่นยากจังวะเด็ก
น้องน้อง
ดี